เนี่ยทิชชู่อยู่หน้าประตูนี่
ได้แล้วได้แล้ว
จวดตำมะม่วงนำกันครับยังไงเนี่ยแก่วินแดดแดดคักแดดเนี่ย คักคัก ได้ สวัสดีครับผมอยู่กับช่องแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ คือเก่าครับพบพอกันแล้ว มื้อนี้เฮามานำเสนอตอนต่อไปครับ หลังจากที่มื้อนั้นเฮาเฮ็ดหลังคาแล้วมื้อนี้ เฮาสิมาต่อ พื้นครับนี่ครับ ตอนนี้กำลังขึ้นเสาไว้ครับ นี่ครับ ขึ้นเสาไว้ครับ พี่น้อง ขึ้นเสาไว้ครับ นี่ครับ เฮาสิมาต่อพื้นออกมาแบบนั้นแหละครับ ยื่นออกมาพี่ นี่ครับ กำลังขึ้นเสาไว้ เอาพี่น้องมาติดตามนำกันได้ครับ ว่า สิเป็นแนวใดครับสิงามบ่งามสำหรับ สร้างน้องของเฮาครับ โอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็ รอติดตามรุ่นไปนำกันครับผม
เอ้ามาแล้วบ่
ครับพี่น้อง
เจ้าผู้วางได้สิ
นี่ครับ กำลังสิต่อเถิบครับ
ไม่เปิดแอร์อะไรก็นะ
สร้างเขาเสื้อไผ่ตลอดครับ อย่างมาตรฐานเลยเนี่ยครับ ช่างเกมเรา พาพี่น้องมาเบิ่งหน้าตาช่างเกมครับ นี่ครับ ที่เขาปิดหน้าปิดตาเนี่ยนะครับ เชื่อมเหล็กเนี่ยครับเขารอนะครับ ที่เขาว่าเขารอเขารออยู่ครับ
แล้วยุ่งด้วยนะยุ่ง ช่วงนี้ยุ่ง
งานยุ่ง
ผม
อ๋อเหรอ
อ๋ออันนี้ครับ
เอาผมก็ยุ่งตลอดครับ
เรานี่ใส่เข้าไปในนี้ได้ไหมเนี่ย
โอเคโอเคครับ
เออค่อยใส่ค่อยใส่
เอาเท่าไหร่อ่ะ
ถามเลยครับว่าเกินมาตรฐานครับ สุดยอดครับ
พ่อแม่ซื้ออันนี้มา
โอเคครับ
เดี๋ยว
สุดยอดครับสุดยอด
มาก็เท
15
ติดตามไปเบื้องน้ำกันนะครับ นี่ครับ บรรยากาศเฮาสี นี่ครับ
15
อย่างมาตรฐานเลยครับมีการแต้มตำปูพี่น้องเบื้อง แต่ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าทีมงานสร้างเนี่ย เขาบ่แม่นสร้างรับเหมามืออาชีพเด้อครับ เขาบ่แม่นสร้างรับเหมามืออาชีพครับ
เดี๋ยว
เป็นน้อง ฮักกันอยู่นำกันนี่แหละครับ ทีมงานที่ไปกินข้าวกินหยังนำกันนี่แหละครับ แต่ว่าคุณภาพที่เขาเฮ็ดนี่ครับ ไป อย่าเพิ่งซื่นส้มหลายจะติดตามบัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอา
เอาอย่างนี้ก่อน
คันถามว่า
ทำไม่ได้
ผมอยู่ในเมือง ผมไม่เห็นหน้างาน ผมก็เฮ้ยเสื้อไผ่สำหรับผมอยู่ตื่นเต้นอยู่แต่ว่าจะพึ่งย่องเขาหลายครับจะพึ่งย่องเขาหลายแต่เบิ่งบัดแล้วก็เนาะพี่น้องเนาะเอา
งานก็ได้แต่
เนี่ยมาเบิ่งครับ แต่คิดว่ามันน่าจะ สวย จัดไปครับนี่คือผลงาน เอาโอเคครับพี่น้องจังติดตามเบิ่งนำกันเด้อ อันนี้ทำอะไรครับ นี่ครับ จะก่ออิฐใช่ไหมครับช่าง
ครับ
เอา ตามไปเบิ่งนำกันครับผม นี่ครับ
คนทำยังรั่วเลย
พามาเบิ่ง เขาเท่เลยนี่ครับ เท่บ้องเขาเรียกว่าบ้องบ่แม่นบ้องเนาะ ก่อรอบป่ะ
นี่ว่ะ
นี่ยังไม่เต็ม
เขาเต็มเหรอ
อันนี้นี่บ่แม่นความคิดของเจ้าของบ้านนะครับ ช่างจัดให้ครับสุดยอดครับ
ถ้าไม่เชื่อมจะถอดปลั๊กเกม
ถอดเลยพี่
ถอดเลยพี่เปิ้ลร้านค่ะ
จ้างได้นะเฮ้ย
จ้างได้นะครับ
บรรยากาศครับบรรยากาศ
จ้างได้นะครับเลี้ยวกกครับ
มาตรฐานครับมาตรฐานสุดยอดเลยครับโอ้ยประเภทคนมายามบ้านเนี่ยพี่น้องเมื่อเอาเด้อปานว่าอัน บุญเดือนซี่นั่นนี่ครับ โอ้ มันเป็นตะตอไว้อยู่เลยพี่น้อง
นำยาว
พอแล้วกำลังพอดีกำลังสวย
พุ่น
นะ
กำลังสวยเนี่ยเกม
มันเป็นตะตอเฮี้ยนอยู่เลยคนมายามดีวันนี้พี่น้องบุญเดือนซี่กับว่าปานด้วยนี่
โอ้กอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเศษปูนมาดิ
บรรยากาศครับ
แล้วเหลือแค่เทนะ
ตอนรับ นาอีกประมาณ4-5 มื้อกันนะสิแล้วครับเพราะว่าน้องเขากับว่าได้มาเฮ็ดซุมื้อครับ เขาก็มีงานประจำครับเขามาเฮ็ดซอยครับนี่ครับบรรยากาศ
เดี๋ยวมาใส่
นี่ครับ หมอที่เทอยู่นี่ก็ น้องอยู่นี่แหละครับ
ที่มีอยู่แล้ว
เอาติดตามไปเบิ่งนำกันเด้อครับว่า สิเป็นแนวใด นี่ครับ สุดยอดเลยครับ ติดตามยาวไปนำกันได้อพี่น้องว่าสิเป็นแนวใด เบิ่งบรรยากาศไกลๆครับ
เก็บหมดแล้ว ไม่เป็นไร
ปูนน่าจะอีกสอง
ยินเป็นตี้น่าชนะไปแทนสับ
นี่ครับ ติดตามไปนำกันครับผม ครับ ฉาบแล้วครับฉาบแล้วฉาบแล้ว นี่ครับ นี่ครับ เขากะสีแอบมันเทิงๆเทือนนะครับ เฮ้ยเฮ้ย นี่ครับ อะไรนะจ่อยว่าไงนะ
ผมเอาขยับผัก ซ้ายปูนั้นกลัวไม่พอ
นี่ครับก็สิประมาณนี้เดี๋ยวคอยติดตามน้ำกันเนาะครับ
ไม่
นี่ครับ
ไป
กำลังแอมบ่ให้ฝนสาดอยู่ครับผม
ไปห้ามมึงก็เห็น
ผมว่ายังไงมันก็ไม่
ก้อนว่าเรา
ติดตามไปน้ำกันครับ
ปล่อยเลยปล่อยเลยเออนั่นแหละ
นี่ครับนี่ครับผู้ช่วย
อะไรวะ
ถ้าเกิดมันอันนี้จริงๆที่เดี๋ยวเอาแผ่น
ไม่สาดไม่สาด
คุณเจมส์ดิ
อลูมิเนียม
ฮะ
นี่ครับ
อะไรนะ
คุณเจมส์คุณไม่ได้เด็กผมมาก่อนปะเนี่ย
นี่ครับ
คือแต่ก่อนน่ะมันยังไม่มีเฟซบุ๊กแล้วก็
นี่ครับทีมงานครับ
เสียทรงแล้ว
ติดตามไปเบื้องน้ำกันนะครับว่าแล้วๆสิเป็นแนวใดครับ
แม่ง ขับได้แม่งรักษาไม่ได้เหมือนบ้านตัวเองอ่ะ
ใช่
คุณแล้วนะ
เอ้าก็ทำปลั๊กไฟไว้พวกเรานั่นแหละ ข้างนอกนะ
เอาไม้น็อตไม้ด้วย
สวยงามครับ งามบอกครับ
คือพอดี
นี่ครับ
ห่อข้าวมาด้วย
คนปูนอยู่ไหนอะคน
ดูครับฝีมือครับ
เอาใส่ในแผง
ฝีมือของช่างใจ
เอาไปหน่อยดิ
พี่เป๊ปซี่ไม่ต้องกินนะทำเหมือนบ้านตัวเอง
ไม่เดี๋ยวจะไปอุ่นแกง
นี่ครับ
เอาไปตักนี้
สวยงามครับยอมรับว่าประทับใจแห้งครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวเรายกอันนั้นมานั่งนี่ได้แล้ว
ครับ นี่ครับห้องก็เรียบร้อย
ฮะ
นี่ครับ
Your feet,
เรียบร้อย
Yeah.
ครับ
Ouch.
โอเคเขากำลังติดห้างลิ้นครับ ห้างลิ้นหรือว่ารางน้ำนี่ครับผู้ซอยครับ สุดยอดเลยครับมีผู้ซอยพร้อม นี่ครับพี่น้อง มีคนช่วยมีคนช่วยเอาติดตามเบื้องน้ำกันที่เป็นแนวใดครับ ครับพระอาทิตย์กำลังสิตกดินอีกแล้วตะเวนค่อยๆแล้วครับ ครับ กำลังใส่ล้างน้ำหรือที่เขาเรียกกันว่าห้างลิ้นนั่นแหละครับ มันธรรมดาได้พี่น้อง <laughs> มีสร้างน้ำของความเด้บ่ล่ะเจ้าว่าแค่ไหนเอา ติดตามเบิ่งน้ำกันเบิ่งลักษณะนี่ตอดเงาจนปวดคอครับ <laughs> จักคู่เลี้ยงกันบ่ เอา
I think we can put the back.
ปวด
Pre-drill it.
เอา
I don't think the black one's gonna work.
ปานขี้กระป๋อมละงานเนี่ยครับ ตอดเงา กำลังตัวอย่าง
แล้วมันอยู่ในแก้วนั้นด้วยอ่ะ
หางดินหางดิน นี่ครับ
เจ๊ เนี่ยทิชชู่อยู่หน้าประตูนี่
ได้แล้วได้แล้ว
เป็นไงครับช่าง
ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ
นี่แหละครับช่างจ่อยครับช่างจ่อย
เทลงมาที่ได้ปะ
ปกติเขาจะคุมหน้าคุมตาแต่วันนี้เขาเปิดเผยแล้วครับ ที่เขาบอกว่าหล่ออยู่นะเขาหล่ออยู่
บอกอย่าได้เปิด
จะได้เปิดแล้วจะตะลึงใครจะว่าอะไร
ใช้แล้วก็ทิ้งอย่างนี้เลยเหรอ
ใครสิว่าหยังเก็บเด้อตำปูเด้อรถมาจอดตรงนี้ นี่ครับ
หมดพอดีเป๊ะเลย
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ถ้าไม่ลงทรายหยาบกว่านี้ไม่น่าเป๊ะไม่น่า
ติดตามน้องกันครับ
เขาเที่ยว เขาไปถึงแบบปกติ
ประมาณนี้
อยู่ตรงนั้นถึงอันนี้6 โมง3 ทุ่มเลยนะถ้าอยู่สองก็ไป3 ทุ่มเลย
ใกล้สิแล้วแล้วใกล้สิแล้วแล้วครับใกล้สิแล้วแล้ว จนว่าคำ จนว่าคำครับ เพิ่นก็ว่าสิเอาให้มันแล้วล่ะครับเอา ติดตามไป
ไม่บอกว่าจะถ่ายเลยถ่ายไม่ได้
ไหนนะ
ไม่บอกว่าจะถ่าย
กสิห้อมเหรอเด้อ วันนี้เพิ่นบ่อยู่ ส่งขอความมา ให้ถ่ายรูปให้แหน่ แต่ตัดเหล็กอยู่ก็ยังลำบากอยู่ แต่มาถ่ายรูปให้เพิ่นขอจัก20 ดีแน่พอนะ อ่ะเอาพี่น้อง
พูดตามสโลแกนครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิได้เป็นรูปธรรมแล้ว ห้อมแล้วล่ะ เอาทำเบิ่งตอนสิแล้ว
ครับพี่น้องครับ มาอัปเดตความคืบหน้าได้ครับ นี่ครับ ใกล้แล้วแล้วครับพี่น้อง โอ้น้องเขาเฮ็ดให้บักอย่างงามเลยครับ ขนาดเขาบ่แม่นสร้างมืออาชีพได้เลยครับพี่น้อง คักคักคัก พอดีบ่ได้ถ่ายเอาขั้นตอนครับเพราะว่าผมขอไปเฮ็ดงานในเมืองครับ นี่ครับข้างล่างครับพี่น้อง เป็นไดเป็นได นี่ครับยังมาแล้วครับ ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ นี่ครับพี่น้อง ติดตามเบิ่งน้ำกันครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งหลายๆมุมครับ มาเบิ่งน้ำกัน ใกล้แล้วครับใกล้แล้วแล้ว นี่ครับ ใกล้แล้วๆครับ เป็นจังใดครับ งามบ่ สำหรับสร้าง บ่แม่นมืออาชีพเด้อนี่ครับ น้อง อยู่ในทีมงานนี่แหละครับผม นี่ครับ เป็นจังไดครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง มันย้อนแสงในจักหน่อยครับ ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เขาก็สิผสมปูน เทเสาสีเสริมครับ มื้อนี้ ก็สิได้นาสิแล้วครับ นี่กำลังสิ แต้มระเบียงเขาครับ
ฮะ
แล้วก็สิยิงระเบียงครับ ติดตามไปเบิ่งน้ำกันนะครับพี่น้อง ไผสิว่าหยังครับผม
เจ้าตัวคนเจ็บ
โอ้ยมีหลายคู่เลยลูก
คุณนั่นละเอาใส่น้ำ หิวอ่ะไปลงไปข้างล่างเพื่อน
ไผสิว่าหยัง
แต่อะไรกัน
ครับพี่น้อง กำลังแต้มมานางกำลังแต้มมานาง นะครับ น้องๆและทีมงานเนี่ยครับมาซอยครับ จัดไปครับ พอแต่แล้วๆก็สิส่งงานให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เข้ามา คอมเมนต์ได้เด้อครับว่าผ่านว่าผ่าน ติดตามไปน้ำกันครับผม เอาครับครับครับ พาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ครับ โอ้ย นี่ครับ เฮ็ดเฮียน ได้หมาพร้อมพี่น้อง หมาข้างบ้านนี่ล่ะเพิ่นยังบ่ไปอยู่บ้านเพิ่น ยังมาอยู่บ้านนี้ เลี้ยงก็บ่ได้เลี้ยงมันยังมาอยู่นี่แหมพี่น้องโอ้ว่ะ นอนอย่างเดียวได้เหรอ เฮ็ดบ้านได้หมาครับ เงียแล้วพร้อมเอาไผสิว่าหยัง พามาเบิ่งอันนี้พี่น้อง แดดคักคักมื้อนี้ เนี่ยแดดคักแดดเนี่ย ตำบักม่วงครับ แก้วินแดดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยคักคักคักเนี่ย น้ำลายแตกกันเลยทีเดียว ไผสิว่าหยังพี่น้องเอา จวดจวดน้ำกันครับ จวดตำบักม่วงน้ำกันครับยังไงเนี่ยแก้วินแดดแดดคักแดดเนี่ย คักคัก ไป ชมครับ แก่นั่นแก่นี่ซื่อๆดอกธรรมศาสตร์ย่างอุ่นหัวเขา บ่ได้เฮ็ดหยังนำเขาดอก
ไม่ต้องหาข่อยบ่วะ
บ่คือซื่อจังเดียว จวดอีกจะค่ำครับพี่น้อง ว้ายคักๆ คักเบิ่งเขาทำงานซะ เอาละอีกจะค่ำพอซั่นอุ้ยจิตใจอยู่ เย้ ไหลแตกไปแล้ว แหมครับไงหน้า อีกคำมาสั่น บ่พอ <laughs> นี่ครับนี่ครับ
มือผู้ใดบ่
นี่ครับครับ เอาละ คือสิจัก พอแล้วเอาโซ่สเต็ปแก้วินแดดดู จุดจวดจักบาทดู
ผมมองทุกเลย
มองสุก
มองแดดบ่
เออเอาโอ้ยสมบ่ครับ
ต้นหน้าบ้านมันยำใส่กันนะ
เฮ้ยตัวนั้นไปก่อนพี่น้อง
ตอนนี้ผมตัดเหล็กเนี่ย ตอนนี้ผมตัดเหล็กเนี่ย
เฮ้ยเนาะ พอดีใช่ไหมเกม ลองบัตรละแนงครับ
เป็นไง
เอาครับกำลังสาธิตละแนงแล้ว
ลองดูสิ
วันนี้เป็นเกม
ทดสอบทดสอบ
อาจสิมีอาจสิร้อยแน่
ติดตามไปเบื้องน้ำกันครับผมไปสิว่าหยัง
โอ้ตัดอีกแผ่นหนึ่งแล้ว
ยื่นให้พี่บอยไปเลยตี
นะครับ
เฉลี่ย202ไปผมได้ไหม202 10 170
มาแล้วครับ แนวทางกำลังมาแล้ว
บ้านแก่งมานี่หน่อยสิ
กำลังแนวทางแล้ว
แม่สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนวทาง
บ้านแก่งมานี่หน่อยสิมานั่งพักนี่หน่อยสิ
ย้ายหลานตามแล้วเนี่ยไม่ได้พ่อเจาะอยู่
แถบนู้น
แนวทางกำลังมาแล้วครับ
จะตามทำไมจะตามให้พาไปวิ่งเล่นเลยไม่เอาวิ่งตัวร้อน
ติดตามไปเบื้องน้ำกันครับว่าจะเป็นแนวใดครับ ติดตามไปดูด้วยกัน ว่าจะเป็นจังใด เอาเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เอ้ย เป็นรูปเป็นร่างตอนแรกช่างบอกว่าจะกินหมู น่าจะเป็นหมูป่าหนังหยาบครับ ตอนแรกคิดว่าสิตีระเบียงซาสิกินหมูว่าสันตีตอนไหนก็ได้เพิ่นว่า แต่ว่า มันเป็นหมูป่าหนังหยาบกินยากครับ กินยากแต่ย้อนเขาอยากเฮ็ดให้ดีครับมันก็เลย ยากแน่จักหน้อยขันสร้างมักง่ายมันก็เฮ็ดบ่ยากหรอกครับ อันนี้เขาอยากเฮ็ดให้ดีครับ
แจ๋ว สวยแล้ว
เขาก็เลยว่าแจ๋วโอ้ยบ่แม่นก็เลยว่าดี เอาพี่น้องว่าแนวไหนนี่ สำหรับผม สุดยอดครับ งามครับ เอาติดตามเบิ่งน้ำกันบัดแล้วพุ่นละครับสิเป็นแนวใด ไผสิว่าหยัง
นี่ตัดใช่ไหม
นี่ครับ
ของครับ
ระเบียงเขาครับ ก็จะประมาณนี้ระเบียงก็จะประมาณนี้ครับ
ก็บอกยาว13 เมตรอ่ะ
ก็จะประมาณนี้
มีไม่4 เมตรอ่ะ
ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ สีแล้วแล้วครับเหลือแต่ประตูครับทาสีครับพี่น้อง นี่ครับ ไปสิพามาเบิ่ง ผลงานครับพามาเบิ่งผลงาน นี่ครับ พามาเบิ่งผลงานครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นไดครับพี่น้องว่าโอเคบ่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ การต่อเทิบออกมาครับแล้วก็ เฮ็ดพื้นย้อนออกมาพร้อมครับยื่นออกมาพร้อม เป็นไดครับพี่น้อง เบิ่งซอยกันนะครับ อันนี้น้องที่เขาเฮ็ดให้นี่บ่แม่นช่างมืออาชีพเลยครับพี่น้อง นี่ครับ บ่แม่นช่างมืออาชีพครับพี่น้องว่างามบ่สำหรับผมงามครับ มักพร้อมครับพี่น้อง เอาพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้การ ต่อหลังคาต่อเถิบ บ้านน้อยของเฮาก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดหมากกระดิ่งให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นนะครับพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่น ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องครับผม